สิงหาคมนี้นะครับ จะต้องระวังเรื่องอะไร ไพ่ขึ้นเป็นห้วงเสน่หานะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของ ตามใจปรารถนาไพ่ขึ้นในเรื่องของ การระวังนะความปรารถนาของตัวเองนี่แหละนะมันมีความอยากได้มีความอยากมีมีความอยากเป็นนะไอ้ความอยากได้อยากมีอยากเป็นในบางทีมันนำภัยมาหาตัวคุณเหมือนกันบางทีมันมีเรื่องรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นบางทีมันเป็นเรื่องของการที่มันเป็นการตัดสินใจตามใจตัวเองโดยที่ไม่ดูเหตุและผลนะความผิดพลาดก็จะเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ สองไพ่ขึ้นในเรื่องของ กินรีฟ้อนรำนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของ การทำอะไรเพียงลำพังนะระวังการทำอะไรที่มันเพียงลำพังอย่างเดียวไม่สนใจใครไม่ขอคำปรึกษาใครทั้งนั้นคิดอะไรทำเลยโดยที่ไม่ดูหน้าดูหลังไม่มีการไตร่ตรองให้ดีเนี่ยมันยิ่งทำให้เกิดความผิดพลาดได้มากงานก็ผิดพลาดนะเงินก็สูญเสียนะมาจากการที่คุณตัดสินใจอะไรแบบรวดเร็วไม่สนใจใครทั้งนั้นว่าใครจะเป็นยังไงเออหาคำปรึกษาใครซะหน่อยนะเดี๋ยวมันจะกลับกลายเป็นเป็นปัญหาที่มันเพิ่มขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ สามไพ่ขึ้นในเรื่องของพระแม่โพธิ์ศพนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของเอ่อความเปราะบางทางจิตใจเออความรู้สึกต่างๆที่มันทุกข์ในเรื่องอดีตไม่สบายใจเรื่องในอดีตอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องสิ่งต้อง ระวังเนี่ยคือระวังใจมันคิดเยอะคิดมากนะเออในเรื่องของความทุกข์ในอดีตในเรื่องของความผิดพลาดในอดีตยิ่งทุกข์ยิ่งจดยิ่งจำเออมันยิ่งซ้ำเติมตัวเองอยู่ซ้ำๆตลอดเวลามันก็ทำให้คุณไม่มีพลังงานที่จะพัฒนาตัวเองต่อไม่มีพลังงานที่จะทำงานต่อนั้นต้องสร้างพลังงานบวกให้เกิดขึ้นจิตใจตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของคำเตือนกันบ้างดีกว่านะครับไพ่จะเตือนอะไรคุณบ้างนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นหนุมานทะยานล่างนะครับพลังงานของความกล้านะคือไพ่เตือนเรื่องของความกล้า มันต้องกล้าแสดงออกนะในเรื่องของความรักไม่ใช่ว่าเก็บตัวเออคุณมัวแต่ทุกข์มัวแต่เครียดมัวแต่เศร้ามัวแต่คิดมากนะ ไอ้ความกล้ามันจะหดหายไปนั้นคุณต้องมีความกล้านะถ้าไม่กล้าเนี่ยมันก็จะท้อถอยถ้าไม่กล้าก็จะไม่ได้ความรักกลับมาหาและทำให้เปอร์เซ็นต์ลดได้ด้วยนะในเรื่องของความรักครับคุณไม่กล้าแสดงออกไม่กล้าเข้าหาความรักถึงมีความรักมาร้อยคนคุณไม่กล้าสักคนเลยมันก็โสดตลอดชีวิตได้นะนั้นต้องใช้ความกล้าเพื่อเอาชนะความกลัวจงเอาความกล้าให้คุณมีรักในเดือนสิงหาคมนะครับดังนั้นเนี่ย ดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ แล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของคำเตือนนะไพ่จะเตือนอะไรคุณบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นพระพฤหัสไพ่ขึ้นการใช้สติปัญญาการมีเหตุมีผลนะสิ่งเหล่านี้ทำไมถึงเป็นคำเตือนนะคือหากคุณขาดสติเนี่ยทำให้คุณเลือกความรักที่ผิด เลือกความรักที่ไม่ถูกกับชะตาตัวคุณเลือกความรักทำให้คุณ ตกไปสู่ความรักที่ทำร้ายจิตใจตกไปสู่ความรักที่ทำให้คุณเหมือนเสียเวลาชีวิตนั้นคุณจงใช้สติให้ดีในการเลือกความรักที่ดีกับคุณจริงๆมีความสุขจริงๆเพราะความรักไม่ใช่ว่าคุณจะต้องนั่งทุกข์นั่งทรมานนั่งอดทนความรักคือความสุขความรักคือความสบายใจจงเลือกในทางที่คุณสบายใจจงใช้สติปัญญาในช่วงนี้เพื่อจะหนุนนำชีวิตตัวคุณให้ไปสู่ความเจริญงอกงามด้วยเช่นกันนะครับเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูคำเตือนดีกว่านะไพ่จะเตือนอะไรคุณบ้างนะครับในเรื่องของความรัก ไพ่ขึ้นเป็นพระยมนะไพ่ขึ้นการสารภาพนะการสารภาพรักก็ได้นะ <laughs> คือในสิ่งที่ไพ่อยากเตือนเนี่ยคือการพูดความเป็นจริงนะมีสัจจะนั่นเองนะหรืออะไรก็ตามนะมันต้อง มีการตรงไปตรงมาการสารภาพในสิ่งที่คุณผิดมาคุณเคยทำมาหรือว่าสิ่งที่มันผิดต่อกันนะไม่เกิดความทุกข์ต่อกันหรืออะไรบางอย่างที่มันอยากโกหกต้องมีความซื่อสัตย์นะมันจะทำให้ความรักยืนยาวหรือถ้าคุณมัวแต่โกหกคุณมัวแต่ปกปิดซ่อนเร้นนะทำอะไรก็ไม่พูดทำอะไรก็ไม่บอกนะมัวแต่เงียบมัวแต่งอนเนี่ยมันทำให้เปอร์เซ็นต์ลดได้นะอันนี้ต้องระวังนะทุกอย่างมันเป็นเหมือนการที่ต้องอยู่ตามหลักตามความเป็นจริงพยายมคือการอยู่ตามความเป็นจริงนะกฎแห่งกรรมนะถ้าหากทำดีก็ย่อมได้ดีทำสิ่งที่ไม่ดีก็ย่อมไม่ดีตามมาด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ นะเออคำเตือนนะไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้างในเรื่องของความรักคนเป็นคู่ ไพ่ขึ้นเป็นพระพิเภกนะไพ่ขึ้นในเรื่องของเอ่อการ ไข้คำนวณนะในเรื่องของการเอ่อดูในเรื่องของจังหวะความรักดูในเรื่องของจังหวะความทุกข์ดูในเรื่องของจังหวะความรู้สึกนะมันเป็นเหมือนการที่คุณต้องประเมินจากสิ่งที่ผ่านๆมาประเมินจากสิ่งที่มันเป็นณปัจจุบันและไม่ทำให้มันเกิดความทุกข์อีกนะเรียนรู้จากอดีต เพื่อที่จะให้คุณทำความรักปัจจุบันและอนาคตได้ดียิ่งขึ้นทำไมถึงเป็นไพ่เตือนก็เพราะว่ามันเป็นการเตรียมตัวเตรียมใจมันเป็นการพัฒนาความรักไปต่อมันเป็นการ ใส่ใจถึงความรู้สึกเล็กๆน้อยๆเป็นการพัฒนาความรักให้เปอร์เซ็นต์มันไม่ลดลงไปนะอย่าคุณไม่ใส่ใจเลยคุณไม่สนใจพูดอะไรก็พูดไปเลยนะทำผิดพลาดแล้วซ้ำซากนะทำผิดแล้วทำผิดอีกมันเกิดความกระวนกระวายใจมันเกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจเปอร์เซ็นต์ก็จะลดได้โดยเช่นกันต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ เรามาดูในเรื่องของสิ่งที่ต้องระวังนะที่จะทำให้เปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการได้งานลดลงนะครับไพ่จะเตือนว่าอะไร ไพ่ขึ้นเป็นโมหินีนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการลวงหลอกนะระวังเรื่องการลวงหลอก มันได้ทั้งเรื่องการหลอกตัวเองนะหลอกตัวเองว่าทำอย่างนั้นได้ทำแบบนี้ได้ต้องหาคนให้คำปรึกษาหรือการถูกลวงหลอกหรือการเชื่อคนมักง่ายเกินไปหรือการไปสมัครสอบคุณคุยคนโน้นคนนี้นะทำให้คุณสูญเสียความมั่นใจเออต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะในเรื่องของการที่จะเพิ่มโอกาสนะมัน คือสิ่งที่คุณต้องมั่นใจตัวเองและหากคุณไม่มั่นใจตัวเองเนี่ยมันทำให้คุณลดเปอร์เซ็นต์ลงไปได้หรือการที่คุณหลอกตัวเองคุณเก่งทุกอย่างมันทำให้คุณพลาดในการพัฒนาตัวเองหรือพลาดในคำแนะนำดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยเช่นกันก็ต้องอย่าทะนงตัวอย่าทะนงตัวเองจนเกินไปทำให้สูญเสียโอกาสในเรื่องงานด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูสิ่งที่ต้องระวังที่จะทำให้เปอร์เซ็นต์ลดในเรื่องของงานเติบโตเนี่ย ลดลงไปเออแล้วดูซิไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้างนะ ไพ่ขึ้นเป็นพระอัศวินพระอัศวินเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของ โอกาสนะแต่พอสิ่งเป็นสิ่งที่ไพ่จะเตือนเนี่ยนะเป็นพลังงานของการที่ คนที่จะเข้ามาทำให้ปัญหามันบังเกิดขึ้นในเรื่องงานในเรื่องของปัญหาที่มากับผู้คนการไปช่วยเหลือคนที่ไม่ดูหน้าดูหลังนะบางทีเขามาหาผลประโยชน์กับตัวคุณทำให้คุณสูญเสียในเรื่องงานสูญเสียในเรื่องโอกาสสูญเสียในเรื่องของชื่อเสียงนะครับการจะคบคนในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีเพราะจะมาพร้อมภัยนะเพราะจะมาพร้อมของปัญหานะทั้งเสียเรื่องของการถูกจับตามองจากผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งในเรื่องของการระวังทำให้สูญเสียเงินได้ด้วยเช่นกันก็ต้องระมัดระวังให้ดีในการคบคนในเรื่องของในสถานที่ทำงานด้วยเช่นกันนะครับ แล้วรู้สึกว่าแล้วคุณควรที่จะเออระวังนะเงินจะหมดไปกับอะไรนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นหมดไปกับนี่เลยนะการซื้อของนะไพ่ขึ้นเป็นกุญแจรถนะวางแผนจะซื้อรถอะไรหรือเปล่านะเออหรือจะไปซื้ออะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกินความจำเป็นหรือเปล่าเนี่ยต้องชั่งใจดีนะไพ่ขึ้นรูปมือที่มีรอยสักเนี่ยต้องชั่งใจเองนะเหมือนจะมีเรื่องรายจ่ายเข้ามานะเรื่องของการที่จะต้องดูถึงความจำเป็นว่าเจอต้องจ่ายไหมต้องซื้อไหมของเสียของพังซื้ออะไรหรือเปล่าในช่วงนี้นะระวังให้ดีเหมือนกันนะครับ สองไปขึ้นในเรื่องของทุบทุบกระปุกเลยนะเงินก็ยังไม่ค่อยจะมีนะเออมันเป็นเรื่องของการที่อย่าเอาเงินเก็บออกไปนะมันเหมือนไปจ่ายกับเรื่องของเสียของพังของแตกของหักเออเรื่องของ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่บ้านเสียพังต่างๆรถเสียรถพังต้องซ่อมเนี่ยต้องระวังมันเหมือนมีเรื่องราวต้องให้ทุบกระปุกหรือคุณไปทุบกระปุกเองก็ต้องระวังเหมือนกันในเรื่องของรายจ่ายที่มันเพิ่มมากขึ้นโดยที่คุณไม่ตั้งตัวนะครับสามไปขึ้นในเรื่องของความผัวพันไปเปย์สาวเปย์ผู้ชายหรือเปล่าในช่วงนี้นะเออมันมากิเลสนะงูบอกบอกถึงกิเลสอืมงูบอกบอกถึงความอยากได้อยากมีอยากเป็นซื้อของก็ได้ช้อปปิ้งออนไลน์ก็ได้นะนะมาถึงขั้นจะทุบกระปุกออกไปเลยนะระมัดระวังให้ดีเรื่องรายจ่ายมันมากับกิเลสของตัวคุณนั้นเนี่ยต้องระวังสร้างแรงกดดันให้กับตัวเองเยอะๆไม่งั้นเนี่ยมันจะจ่ายตามใจต้อง คิดให้ดีคิดให้รอบคอบด้วยเช่นกันนะครับ